เขมรปล้นกันเองแล้ว สาหัสสอง เหตุใกล้สระแก้ว ลอบขนสินค้าไทยทางอากาศ เจ็ดสิบเจ็ด ตัน ลาวขยี้ซ้ำลั่นสินค้าไทยมีแต่ของดีๆ เขมรปล้นกันเองแล้ว เหตุอดอยากบางส่วนหันขนยา โม้แบนสินค้าไทย แต่พบลักลอบขนสินค้าไทยส่งทางอากาศมากถึง เจ็ดสิบเจ็ด ตัน คนลาวขยี้ซ้ำโชว์สินค้าไทยมีแต่ของดีๆ ล่าสุดพบเพจสื่อโคซันเทียเฟยเดลี่ หนังสือพิมพ์รายวันและสื่อมวลชนของกัมพูชา ผู้ติดตามถึง ห้าจุดหก ล้านคน เมื่อวันที่ ห้า ตุลาคม สองห้าหกแปด ได้มีการรายงานพาดหัวข่าวว่า ท้องฟ้าแจ่มใสสินค้าไทยที่ค้างส่งหลายตัน ถูกขนส่งทางอากาศมายังกรุงพนมเปญ ทำให้ชาวเขมรเข้าไปคอมเมนต์ถามว่า หนึ่ง เข้าทางประตูใดก็ได้ ไล่เจ้าหน้าที่ทั้งหมดที่ประตูนั้นออก สอง ผู้นำเข้าต้องจ่ายค่าปรับ จำคุก และห้ามนำเข้าสินค้าทุกประเภทตลอดชีวิต อีกคอมเมนต์บอกว่า ศุลกากรชายแดนตุยไปแล้วรู้ไหม สินค้าหลายสิบตันสามารถเข้าพนมเปญได้อย่างง่ายดาย อย่างไรก็ตามสื่อเขมรได้ระบุรายละเอียดว่า พ่อค้าข้าราชการและผู้ที่เกี่ยวข้องในขั้นตอนนี้จำเป็นต้องมีความซื่อสัตย์และความมุ่งมั่นอย่างสูง มิฉะนั้นผลประโยชน์และเกียรติยศจะถูกทำลายลง เพราะผลประโยชน์ส่วนตัวของผู้ที่เป็นผู้นำ ตามข้อมูลที่รั่วไหลบนโซเชียลมีเดียและสื่อท้องถิ่นบางแห่ง จากการรั่วไหลของข้อมูลบนโซเชียลมีเดียและสื่อท้องถิ่นบางสำนัก พบว่าสินค้าไทยจำนวนถึง แปดพัน กล่อง หรือเกือบ เจ็ดสิบเจ็ด ตัน ถูกยึดโดยหน่วยงานเฉพาะกิจ เมื่อสินค้าเหล่านี้ถูกนำเข้าอย่างผิดกฎหมายจากชายแดน และมาถึงโกดังสินค้าในกรุงพนมเปญ แหล่งข่าวยังกล่าวเพิ่มเติมว่า หน่วยงานร่วมพบสินค้าเหล่านี้หลายประเภท เช่น ลูกชิ้น ลูกชิ้นปู ลูกชิ้นกุ้งมังกร ลูกชิ้นเต้าหู้ เป็นต้น สินค้าบางรายหมดอายุ และแหล่งข่าวอ้างว่าถูกกลุ่มอาชญากรนำเข้าอย่างผิดกฎหมาย มีรายงานพบว่าสินค้าเหล่านี้ในโกดังสินค้าในพื้นที่หมู่บ้านเทียสังกัดสตรึงมีชัยหนึ่ง ขันมีชัย จากข้อมูลรั่วไหลเหล่านี้ เราหวังว่าเราทุกคนควรที่จะระมัดระวังในการรับประทานอาหารในการใช้ผลิตภัณฑ์ที่จำหน่ายในซูเปอร์มาร์เก็ต นอกจากนี้สินค้าเหล่านี้ยังเป็นสินค้ายอดนิยมที่ประชาชนของเราบริโภค และจำหน่ายตามท้องถนนในรถเข็นขายอาหารฟาสต์ฟู้ดเคลื่อนที่ ในร้านซุปหรือบุฟเฟ่เพื่อความปลอดภัยและมีส่วนร่วมในการป้องกันสินค้าผิดกฎหมายที่นำเข้าโดยไม่เสียภาษี และไม่ตรวจสอบคุณภาพ เราทุกคนต้องระมัดระวังก่อนตัดสินใจรับประทานหรือซื้อไปปรุงอาหาร ก่อนซื้อควรสอบถามแหล่งที่มาและตรวจสอบวันหมดอายุให้ชัดเจน โดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้ที่ซื้อสินค้าเหล่านี้เพื่อนำไปขายต่อ ควรระมัดระวัง อย่าซื้อแต่สินค้าราคาถูก ควรเลือกสินค้าที่ถูกต้องมีภาษี ผ่านการตรวจสอบและมีมาตรฐานที่สถาบันวิชาชีพรองรับ ผู้นำเข้าควรมีความซื่อสัตย์สุจริต ไม่คำนึงถึงผลกำไรและผลประโยชน์มากเกินไป พวกเขาต้องเข้าใจและเข้าใจสถานการณ์และเข้าใจกฎหมาย โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ผู้เชี่ยวชาญและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องที่สมรู้ร่วมคิดในคดีนี้ ควรยุติและร่วมมือกันป้องกันสินค้าผิดกฎหมาย สินค้าที่ไม่ได้มาตรฐาน สินค้าคุณภาพต่ำ หรือสินค้าประเภทใดที่ก่อให้เกิดปัญหาสุขภาพแก่ประชาชน ผู้เชี่ยวชาญต้องจำไว้ว่า เมื่อคุณปล่อยให้สินค้าเหล่านี้เข้าสู่ตลาด คุณไม่ใช่แค่ผู้บริโภค แต่เป็นลูกหลานหรือญาติพี่น้องของคุณที่จะสัมผัสสินค้าเหล่านี้เท่านั้น ดังนั้นคุณควรที่จะป้องกันการสมรู้ร่วมคิดกับกลุ่มทุจริต นอกจากนี้หน่วยงานบังคับใช้กฎหมายควรร่วมมือกันเปิดโปงกลุ่มทุจริตเหล่านี้ และนำตัวพวกเขาเข้าสู่กระบวนการยุติธรรม ในขณะที่ปัจจุบันมีการยึดสินค้าได้เพียงบางส่วนเท่านั้น ขณะที่ตัวบุคคลผู้ที่เกี่ยวข้องและแกนนำในคดีนี้ไม่เคยถูกเปิดโปงเลย สื่อเขมรบอกอีกว่าเราทุกคนต้องใส่ใจกับปัญหานี้ มิเช่นนั้นประชาชนจะสูญเสียเงินหลายสิบล้านดอลลาร์ไปกับการซื้ออาหารและสิ่งของที่ไม่ได้มาตรฐาน และยิ่งไปกว่านั้นการรักษาโรคที่เกิดจากสินค้าและอาหารผิดกฎหมายเหล่านี้ นอกจากนี้สินค้าเหล่านี้ยังเป็นสินค้าที่ทำให้รัฐต้องเผชิญกับการสูญเสียรายได้และการสูญเสียทางเศรษฐกิจ และผลประโยชน์เหล่านี้จะตกไปอยู่กับผู้ที่ทุจริตและเจ้าหน้าที่ที่ฉวยโอกาสและฉ้อฉล ในทางกลับกันสิ่งเหล่านี้จะส่งผลกระทบต่อเกียรติภูมิของชาติ เพราะขณะนี้เรากำลังเผชิญความขัดแย้งบริเวณชายแดน และเรากำลังเกี่ยวข้องกับการลักลอบขนสินค้าผิดกฎหมาย โดยสรุปพ่อค้าข้าราชการและผู้ที่เกี่ยวข้องทุกท่านขณะนี้ไม่ควรปล่อยให้ผลประโยชน์ทับซ้อนมาก่อนศักดิ์ศรีของชาติ ผลประโยชน์และสุขภาพของประชาชนเพียงเพราะผลประโยชน์เล็กๆน้อยๆของคนกลุ่มเล็กๆ นอกจากนี้หน่วยงานและสถาบันเฉพาะทางควรระบุตัวตนผู้ที่อยู่เบื้องหลังคดีนี้ และลงโทษพวกเขาตามความเหมาะสม เพื่อให้พวกเขาต้องรับผิดชอบกฎหมายและผลกระทบต่อประชาชนทั่วประเทศ อย่างไรก็ตามใครๆก็รู้ว่าสินค้าไทยเป็นสินค้าคุณภาพดี และเป็นที่ต้องการของประเทศเพื่อนบ้าน แม้เขมรจะโม้แบนสินค้าไทยแต่ก็ยังหลุดลักลอบขนไป เรื่อยๆ ซึ่งสอดคล้องกับหลักฐานที่เราเคยเปิดโปงไปก่อนหน้านี้ว่ามีคนในตระกูลฮุนบินเข้าไทยและมา pre-order สินค้าไทยและมีโกดังพักสินค้าขนาดใหญ่ในไทยอีกด้วย ซึ่งเรื่องคุณภาพสินค้าไทยขนาดคนลาวยังออกมารีวิวเลยว่าอุดหนุนสินค้าไทยไม่เชื่อไปลองชมคลิปกันเลยค่ะ
มื้อนี้บ่ได้ลงคลิปพี่น้องค่ะไปละลายทรัพย์อยู่แมคโคร เห็นขนมมันถือก็เลยเหมามา พุ่นเป็นนัวน้ำปลาน้ำมันพืชมีเบิดเลยมีแต่ของเสียมทั้งนั้นเลยบอกเลยว่าของเสียมนี่แซ่บพี่น้องอีหยังก็แซ่บเบิ่งแหน่พุ่นเบิดบักหลายๆใบเท่าโอ้
และด้วยสถานการณ์แรงงานชาวเขมรแหกกลับบ้านไร้งานทำเริ่มอดอยากตอนนี้เริ่มหันไปขนยาเสพติดและออกปล้นกันเองแล้วโดยทหารเขมรรายหนึ่งได้ออกมาโพสต์ข่าวท้องถิ่นเหตุการณ์วันนี้เมื่อเช้าวานเมื่อวันที่ ห้า ตุลาคม สองห้าหกแปด ณ บ้านเสงเมียตำบลเสงเมียอำเภอรัตนมณฑลเวลาประมาณ หกนาฬิกาของวันนี้มีผู้ไม่ประสงค์ออกนามได้เข้าปล้นทรัพย์เจ้าของร้านกาแฟที่มีสมาชิกสองคนซึ่งเป็นสามีภรรยากันส่งผลให้มีผู้ที่ได้รับบาดเจ็บที่ศีรษะหลายรายทั้งสองถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลรัตนมณฑลเพื่อรักษาสถานที่เกิดเหตุเลยวัดเสกสะอำเภอบันท้ายท่ากองบังคับการ ห้าสิบสอง ที่มาของข้อมูลจากโซเชียลมีเดียนอกจากนี้ยังลักลอบขนยาเสพติดและอีกคดีบ่ายวันที่ สี่ ตุลาคม สองห้าหกแปด กองบังคับการปราบปรามยาเสพติดกองบัญชาการตำรวจภูธรจังหวัดแกบยานช่องอานม้าได้ส่งตัวผู้ต้องหาสามคนมายังศาลจังหวัดเพื่อดำเนินคดีในคดีลักลอบ ค้าและเสพยาเสพติดผิดกฎหมายซึ่งเกิดขึ้นบริเวณริมถนนในหมู่บ้านอำเปงตำบลอังกอจังหวัดแกบเมื่อค่ำวันที่ สาม ตุลาคม สองห้าหกแปด ที่มากองบัญชาการตำรวจภูธรจังหวัดแกบ